สาธุเด้อองค์มหาบารมีไทยบันดาลให้กูนี่ละเด้อ สองหัตถากราบลงเทพบาทหน่วยนาถ บาทบงองค์นาชิน พระบดินทร์ นาคา เท วา พระเจริญ น้องสการทูลเชิญทั่ววังเวิน กระแส นาม พรตามเสด็จ พระเวทดาว จอมเจ้า นาคา เอระ ปัทธา องค์ พญา ศรีสุโธ ขอเราจะทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในกาลวันนี้ ให้แช่ซองแต่สายยางบารมีนาคราชเจ้าทุกพระองค์โดยเถิดพระพุทธเจ้าข้า นาคา พระวรวงศ์ ทรงเฮืองเรื่องรองปางองค์ทองทรงศักดา สมยา เอราปัฏฐา พระ มหา นาคาธิบดี นาคาแห่งวังนาคิน องค์พระบดินทร์ทั่วธานินพระปิ่นทอง บุญแสโสงเฮืองหองทักก้องน้ำ ข้ามชะโนดวังดวงพระกาย ถวยไทย โหปารมี โปเสสุโธ องค์ยาเสปทุมมา ทักเริกฟ้า ทะบุญญาพระนาคา โนมบูชา พระพันษาข้าเจริญ มหาบารมีนี้จงมีแก่สายานบารมีนาคราชเจ้า ทุกผู้ทุกนามโดยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ว่ามาบารมีแห่งองค์ปู่ปาริจิตเจ้า อวยพระพรชัย ในการบารมีเสโสมหาบารมี ถวายบรรณาการแทบ เบื้องพระบาท ขอความเจริญสุขพิพัฒนมงคลจงมีแก่ฝูงข้าพระเจ้าโดยเถิดพระพุทธเจ้าข้า โอ้โหดีพระองค์เอ๋ย พระองค์เอ๋ยสีสุดโทจันโทแจง จันโทแจง ส่องแสงทรงเฮืองหงสูงทรงฟ้าจันทาดวงพวงข้ายอพระองค์ โอ้เดพระองค์เอ๋ย พระองค์เอ๋ยองค์ยาศรีประทุมมา ยอสาพญาเมียงชิงมาลาห่วงโอ้ยเฮา ย่อมาเจ้านาหาที่นี้ โอ้เดพระองค์เอ๋ยพระองค์เอ๋ยท่องสัมหานอยู่คงแน่นหมื่นแสนพันปีหลวงบวงสวงไทยป่าหงทอง หงทองทั้งสองพระองค์ นาคามหารานาเขียน ขอสังหรณ์คุณเลิศล้ำในสายน้ำเถิดพระคุณโอโน ขอกราบก้มพนมนอบหน้าข้าบูซาข้างคำหน้าข้าแก้ว ขอให้เป็นแนวทานโบซายานกัดซองขอให้เห็นความเบาข้างเรื่องสิเกาจา ขออย่ามีเหตุห่อนความยากถามถึงขอให้เลิกเลิกศพอยู่ยืนย่ามัน อันมาโรค่าไข่เจ็บเป็นบางกวยมวยมาล่ายามาไก่ไข่หายาสิมีเดิมพอเด้อ สาธุสาธุ ใครสาธุเสียงดังขอให้รวยรวยรวยสาธุ สองเพลงผ่านไปนะ ถวายสามเพลงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะตามเจตนาองค์มหานาคราชเจ้า นะที่ได้ถวายไว้ในบวรพระพุทธศาสนาได้สืบทอดบวรพระพุทธศาสนา อันจะเป็นมหาบารมีนะแก่ที่ได้ผู้ที่ร่วมบำวงบวงสรวง นะถวายบรรณาการ น้อมถวายเป็นมหาบารมีเป็นตัวแทนแด่เรา ธิดานาคีนาคา นะทุกท่านทุกผู้ทุกนามในการถวายฟ้อน ถวายรำในการบัดนี้ก็ข้าเทิน โอ ละนอ สิบนิ้วย่อเหนือกล่าว ผู้ทอนเท้า สุด โทธรรมงามประเสริฐเลิศแล้ว ธิดา แก้ว ดวงมาลา องค์ธิดา นาคราชไทย ทรงงามเลือนามพระธิดา วิลาวัน สั่นทาง ทอง มหาบารมีนี้ จงมีแก่ลูกหลานองค์ปู่ปาริจิต จงมีแก่สยานบารมีองค์ปู่ปาริจิตเจ้า ขอท่านโปรดอุดมสมพร ในคืนที่วาราตรีนี้คืนราตรีประดับดาวนี้ จงมีแก่ฝูงข้าพระเจ้าได้เถิดพระพุทธเจ้าข่า เนราครอ่อนหวานประการแก้ว